สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางงวดก่อนนะคะ เราค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ แอดมินนะคะ พี่น้องดู แอดมินให้เด่น3 3 8 ก็ไม่เข้านะคะ ไม่เอา 16 นะคะ แอดมินก็ให้เข้าอยู่ชุดแปลงนะคะ 9116 นะคะ 67 นี้ก็ไม่ได้นะคะ หลุดนะคะเนาะตัววิ่ง 7 มา 38 มานะคะ นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ งวดนี้เอาใหม่นะคะ งวดนี้ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะเป็น 0 8 3 7 1 9 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 0 นะคะ 0 กับ 1 นะคะ เราก็มาเจาะ0กันนะคะ ก็จะเป็น 0 1 0 3 0 7 นะคะ แล้วก็ 09 นะคะ 09 ก็อย่าลืม 06 นำทางนะคะ ส่วนเด่น 1 ก็จะเป็น 13 นะคะ 17 18 แล้วก็ 19 19 16 นะคะ ส่วนชุดกันก็จะเป็น 73 65 นะคะ 595 80 45 นะคะ 97 72 นะคะ 69 แล้วก็ 23 นะคะ บางทีบางท่านอาจจะบอกว่าตัวเลขเยอะไปนะคะ แต่ว่าตัวที่แอดมินตัดให้เน้นๆก็จะเป็นแค่ 5 คู่เท่านั้นนะคะสำหรับใครอยากได้สูตรที่แบบน้อยที่สุดก็จะเป็นสูตรวัดใจนะคะแอดมินจะลงให้น้อยมากๆเลยนะคะ สำหรับเบิ้ลนะคะก็จะเป็น 00 66 88 99 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 80 90 65 65 95 นะคะ แล้วก็จะเป็น1991 นะคะ ก็จะเป็น 1771 นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า